เรืองปัญญาวุฒิได้มอบให้คุณพริษฐ์ วัชรสินธุ์เป็นผู้สรุปแทนเชิญครับ
เรียนประธานสภาที่เคารพครับกับผมพริษฐ์ วัชรสินธุ์ผู้แทนราษฎรแบบบัญชีรายชื่อจากอดีตพรรคก้าวไกล วันนี้เป็นพรรคประชาชน ท่านประธานครับผมเข้าใจว่าสาเหตุและเหตุผลที่ทำให้เราต้องมาพิจารณาญัตติด่วนในวันนี้ก็เกิดจากปฏิกิริยา และก็คำวิพากษ์วิจารณ์ของสังคม ต่อบทการให้สัมภาษณ์ของตุลาการศาลรัฐธรรมนูญท่านหนึ่งคงไม่จำเป็นต้องเอ่ยชื่อ แต่วันนี้ครับท่านประธานผมคงไม่ได้ใช้เวลาอภิปรายที่จำกัดในสภาแห่งนี้มาอภิปรายเรื่องคนหรือว่าตัวบุคคลครับ เพราะในมุมหนึ่งครับ การให้สัมภาษณ์ของตุลาการศาลรัฐธรรมนูญดังกล่าวมีความเหมาะสมหรือไม่ ผมคงไม่จำเป็นต้องมาวินิจฉัย เพราะหากจะยืมคำพูดจากคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญเมื่อวันที่ 14 สิงหาคมที่ผ่านมาครับ อันนี้เป็นคำพูดของศาลรัฐธรรมนูญนะครับ ผมเห็นว่าเพียงความตระหนักรู้ถึงมาตรฐานเยี่ยงวิญญูชน หรือบุคคลทั่วไปในสังคม ก็เพียงพอต่อการวินิจฉัยได้แล้ว แต่ยิ่งไปกว่านั้นครับท่านประธาน ผมเห็นว่าตุลาการศาลรัฐธรรมนูญดังกล่าว ควรจะดำเนินการอย่างไรเพื่อรักษาชื่อเสียงของสถาบันต้นสังกัดของท่าน หรือจะดำเนินการอย่างไรเพื่อแสดงความรับผิดชอบทางการเมืองผมเชื่อ ว่าท่านรู้อยู่แก่ใจ ดังนั้นครับประธานวันนี้ผมอยากจะใช้เวลาอันจำกัดในสภาผู้แทนราษฎรแห่งนี้อภิปรายถึงเรื่องของระบบ เพราะผมเห็นว่าในมุมหนึ่งครับ พฤติการของท่านตุลาการศาลรัฐธรรมนูญรวมถึงกลไกกระบวนการขั้นตอนที่ทำให้บุคคลที่มีพฤติกรรมดังกล่าวสามารถไปดำรงตำแหน่งเป็นตุลาการศาลรัฐธรรมนูญได้มันล้วนเป็นผลลัพธ์ครับ มาจากระบบการเมืองที่ถูกออกแบบโดยรัฐธรรมนูญฉบับ 60 ซึ่งเป็นต้นตอของปัญหานี้ ยิ่งไปกว่านั้นครับเมื่อสักครู่เพื่อนสมาชิก ผู้ร่วมเสนอญัตติจากพรรคร่วมรัฐบาลได้อภิปรายไว้ โดยให้คำแนะนำครับ ว่านิ้วไหนร้าย ก็ตัดนิ้วมัน หรือตัดนิ้วนั้น ผมต้องขออนุญาตเห็นต่างครับท่านประธาน เพราะผมมีความเชื่อครับ ว่าแม้พรุ่งนี้ ตุลาการศาลรัฐธรรมนูญที่เรากำลังพูดถึงอยู่นี้จะถูกลงโทษ หรือแสดงความรับผิดชอบทางการเมืองตามที่พวกเราแต่ละคนเห็นว่าสมควร ปัญหาแบบนี้ก็ไม่หมดไปครับ เพราะปัญหาแบบนี้ มันเกิดขึ้น จากระบบการเมืองที่เรากำลังอาศัยอยู่ ดังนั้นครับถ้าเราไม่อยากให้เหตุการณ์แบบนี้หรือบทสัมภาษณ์อย่างเมื่อวาน เกิดขึ้นอีกครั้งหนึ่ง เราหลีกหนีไม่พ้นครับความจำเป็นในการปฏิรูปศาลรัฐธรรมนูญ และถ้าเราถามต่อครับ ว่าเราจะปฏิรูปศาลรัฐธรรมนูญ อย่างไร ด้วยแนวทางแบบไหน ผมคิดว่าเราสามารถเริ่มต้นครับโดยการทบทวนความรู้สึกของพวกเรากันเอง หรือความรู้สึกของสังคม ว่าแท้จริงแล้วพวกเราหรือสังคมกำลังโกรธเรื่องอะไร ผมเชื่อครับว่าหากเราถาม ตัวเองหรือทบทวนความรู้สึกตัวเองลึกๆเราจะค้นพบว่าเราไม่ได้โกรธแค่ตัวบุคคลนะครับ แต่สิ่งที่เรากำลังโกรธนั้น คือ3องค์ประกอบของระบบการเมืองปัจจุบันที่เราสามารถใช้เป็นรากฐานในการกำหนดแนวทางของการปฏิรูปศาลรัฐธรรมนูญได้ สิ่งแรกครับที่ผมเชื่อว่าเราทุกคนนั้นกำลังรู้สึกโกรธอยู่ คือเรากำลังรู้สึกโกรธ กับการลุแก่อำนาจของศาลรัฐธรรมนูญ ซึ่งแน่นอนครับก็แปลมาเป็นโจทย์สำคัญในการปฏิรูปเรื่องขอบเขตอำนาจหน้าที่ของศาลรัฐธรรมนูญและองค์กรอิสระ ปฏิเสธไม่ได้เลยครับ ว่ารัฐธรรมนูญฉบับ 60 นั้นมีการขยายขอบเขตอำนาจของศาลรัฐธรรมนูญและองค์กรอิสระผมยกตัวอย่างเพียงแค่2ตัวอย่าง ตัวอย่างที่1ครับท่านประธานคืออำนาจเรื่องของการยุบพรรคการเมือง แน่นอนครับว่าปัญหาเรื่องการยุบพรรคการเมืองนั้นเป็นปัญหาที่เกิดขึ้น มาเรื้อรังยาวนาน ถ้าเรานับแค่เฉพาะ 17 ปีที่ผ่านมาครับ พรรคก้าวไกล อดีตต้นสังกัดของผมที่ถูกยุบไปเมื่อวันที่ 7 สิงหาคมที่ผ่านมาก็เป็นพรรคการเมืองที่ 6 ครับที่มีตัวแทนในสภาผู้แทนราษฎรที่ถูกยุบโดยศาลรัฐธรรมนูญ และผมจำเป็นต้องยืนยันครับว่าการยุบพรรคลักษณะแบบนี้ ไม่ควรจะเกิดขึ้นอีกในสังคมไทยไม่ว่าจะเกิดขึ้นกับพรรคที่มีสส150 คนหรือพรรคที่มีสสแค่1คน ไม่ควรจะเกิดขึ้น ไม่ว่าจะเป็นพรรคการเมืองที่มีประชาชนลงคะแนนให้14 ล้านเสียงหรือพรรคการเมืองที่มีประชาชนลงคะแนนให้เพียงหลักหมื่นหลักแสนคนเท่านั้น ท่านอาจจะบอกกลับมาครับ ว่าทั้งหมดนั้น เรื่องของการยุบพรรคนั้นก็เป็นการตัดสินทางกฎหมาย แต่ด้วยความเคารพของท่านประธาน หากเราสังเกตถึงบริบทและจังหวะของการยุบพรรคตลอดที่ผ่านมา รวมไปถึงคำให้สัมภาษณ์ของท่านตุลาการศาลรัฐธรรมนูญเมื่อวาน ผมเชื่อครับ ว่าทั้งหมดนี้ยิ่งตอกย้ำ ถึงข้อสันนิษฐานของพี่น้องประชาชนว่ากลไกของการยุบพรรคนั้น ไม่ได้ถูกคำนึงถึงในเรื่องของกฎหมาย แต่เป็นกลไกที่กำลังถูกใช้เป็นอาวุธทางการเมืองมาโดยตลอด และแม้จะเป็นปัญหาที่เรื้อรังมายาวนานครับก็ต้องเรียน
ครับ
ตามข้อเท็จจริง
ขอประธานธุรกิจขอให้ระวังนิดนึงนะ เมื่อกี้ผมก็ไม่อยากจะทักท้วงนะครับคำว่าลุแก่อำนาจหรือจะวิพากษ์วิจารณ์ ในทางที่จะ จะเกิดการฟ้องร้องได้ให้ระวังไว้นะครับนะแล้วก็ลุกอำนาจไม่ควรจะใช้ต่อไปนะครับครับ
ขอบคุณสำหรับความห่วงใยครับท่านประธานผมเพียง อธิบายความรู้สึกของสังคมนะครับซึ่งผมเชื่อว่าถ้าใครเปิดโทรศัพท์มือถือก็น่าจะเห็นคำพูดที่อาจจะมีสีสันกว่านี้ด้วยซ้ำนะครับแต่ขอบคุณสำหรับความห่วงใยครับท่านประธาน แต่นอกจากเรื่องของการยุบพรรคจะเป็นปัญหาที่เรื้อรังมายาวนานครับ เราเห็นว่ารัฐธรรมนูญ 60 ก็ได้มีการขยายปัญหาดังกล่าวเพราะถ้าเราไปดูพรป.พรรคการเมืองมาตรา 92 ครับ นอกเหนือจากเงื่อนไขการยุบพรรคที่ถูกระบุไว้ในวงเล็บ 1 วงเล็บ 2 และวงเล็บ 3 ซึ่งครอบคลุมถึงหลายการกระทำ ก็มีการเพิ่มวงเล็บ 4 เข้าไปครับ ที่พูดถึงเหตุอันจะต้องยุบพรรคการเมืองตามที่มีกฎหมายกำหนด เป็นการเปิดประตูให้สามารถ เขียนกฎหมายในอนาคตเพื่อขยายเงื่อนไขของการยุบพรรคได้ เมื่อวานครับ ท่านตุลาการศาลรัฐธรรมนูญอาจจะมาเยาะเย้ยพวกเรานะครับ ว่า ยุบไปแล้ว ก็ไม่เห็นจะมีปัญหาอะไร ก็ตั้งขึ้นมาใหม่ได้ ถึงขั้นมาทวงบุญคุณให้เราต้องขอบคุณท่าน ผมก็ต้องย้ำอีกรอบครับผมไม่ขอบคุณท่านหรอกครับ ผมต้องขอบคุณพี่น้องประชาชนครับที่ยังคงไม่หมดหวังกับการเมืองไทยภายใต้ประชาธิปไตยที่บกพร่องแบบนี้ และยิ่งกว่านั้นครับ การที่ท่านมองว่าการกระทำของท่านนั้นจะถูกตีความหรือถูกวัด ด้วยเกณฑ์ที่ว่าการกระทำดังกล่าวจะสามารถทำลายพรรคการเมืองของเราได้หรือไม่ผมคิดว่าสะท้อนให้เห็นชัดว่าท่าน ไม่ได้เข้าใจถึงสถานการณ์การเมืองไทยณปัจจุบัน เพราะการยุบพรรคที่เกิดขึ้นนั้นครับผมยืนยันว่าไม่สามารถ ทำลาย พรรคการเมืองได้ แน่นอนครับอาจจะยุบพรรคการเมืองในฐานะนิติบุคคลได้อาจจะสามารถตัดสิทธิ์บุคลากร ที่มีคุณค่าในการเข้ามีส่วนร่วม ทางการเมืองได้ แต่สิ่งที่ท่านไม่มีทางทำลายได้ครับคืออุดมการณ์ที่อยู่เบื้องหลังของพรรคการเมืองดังกล่าวที่สามารถ เดินไปต่อได้ ขับเคลื่อนไปต่อได้ผ่านยานพาหนะใหม่ แต่สิ่งที่มันน่ากังวลครับ นั่นก็คือว่าการยุบพรรคดังกล่าวนั้น ไม่ได้กำลังทำลายล้างพรรคการเมืองครับแต่กำลังทำลายล้างประเทศ เพราะเป็นการทำให้สังคมเริ่มตั้งคำถามครับว่าตกลงแล้วกฎหมาย รวมไปถึงกฎหมายสูงสุดของประเทศอย่างเช่นรัฐธรรมนูญนั้นกำลังถูกใช้เป็นเครื่องมือทางการเมืองเพื่อขัดขวางเจตนารมณ์ของพี่น้องประชาชนใช่หรือไม่ ส่วนตัวอย่างที่2ครับท่านประธานของขอบเขตอำนาจหน้าที่ของศาลรัฐธรรมนูญที่ถูกขยายขึ้นมานั้นก็คือนวัตกรรมทางการเมืองใหม่ที่มีชื่อว่ามาตรฐานทางจริยธรรม ผมต้องยืนยันอีกรอบครับว่าเรื่องของจริยธรรมนั้นเป็นเรื่องที่ภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า subjective คือต่างคนอาจจะนิยามไม่เหมือนกัน ความจริงไม่ต้องมองตัวอย่างไปไกลครับท่านประธาน เมื่อไม่กี่วันก่อนหน้านี้ ยังมีทีมงานที่ทำงานให้กับเพื่อนสมาชิกคนหนึ่ง ยังตีความเลยครับยังวินิจฉัยเลยครับ ว่าการที่นักการเมืองคนหนึ่งไปหยุมหัวหรือว่าตบหัวนักข่าวนั้นเป็นเรื่องที่ดูไม่น่าจะผิดจริยธรรมแต่เป็นเพียงการหยอกล้อกัน ดังนั้นครับท่านประธานผมต้องยืนยันว่า ในเมื่อ จริยธรรม เป็นเรื่องที่เรานิยามไม่เหมือนกัน ตีความไม่เหมือนกันแต่ปัญหามันเกิดขึ้นครับตรงที่ว่ารัฐธรรมนูญ60นั้นกลับนำเรื่องจริยธรรมที่ตรงนี้ไม่ได้หมายถึงเรื่องของการทุจริตที่มีการนิยามไว้อย่างชัดเจนอยู่แล้วไปบรรจุอยู่ในกฎหมายและไปเพิ่มอำนาจให้กับศาลรัฐธรรมนูญและองค์กรอิสระนั้นมีอำนาจผูกขาดเรื่องจริยธรรมทั้งต้นน้ำและปลายน้ำ ผูกขาดทางต้นน้ำ ก็หมายถึงการผูกขาดการนิยาม ว่ามาตรฐานจริยธรรมนั้นหมายถึงอะไร เพราะว่ามาตรา 219 ของรัฐธรรมนูญ60 ครับ ไปให้อำนาจศาลรัฐธรรมนูญและองค์กรอิสระในการเขียนมาตรฐานจริยธรรมขึ้นมาซึ่งถูกบังคับใช้กับทุกองค์กร แต่ผูกขาดปลายน้ำก็ท่านประธานก็คือผูกขาดการตีความ เพราะว่ากระบวนการในการวินิจฉัยชี้ขาดนั้น ก็เป็นกระบวนการที่เกี่ยวข้องหรือขึ้นอยู่กับศาลและองค์กรอิสระเกือบทั้งสิ้น และยังมีการให้อำนาจในการกำหนดบทลงโทษที่รุนแรงถึงขั้นประหารชีวิตทางการเมืองด้วยเช่นกัน อันนี้คือปัญหาที่หนึ่งครับเรื่องของขอบเขตอำนาจหน้าที่ของศาลรัฐธรรมนูญ แต่ปัญหาที่สองครับ หรือสิ่งที่สองที่ผมเชื่อว่าเราทุกคนในสังคมนั้นกำลังรู้สึกโกรธ ก็คือความโกรธกับอคติ และอาการที่ดูไม่เป็นกลางของตุลาการศาลรัฐธรรมนูญ ซึ่งความโกรธนี้ครับก็ต้องถูกแปลมาเป็นโจทย์สำคัญในการปฏิรูปเรื่องของกระบวนการได้มาซึ่งตุลาการศาลรัฐธรรมนูญ ถ้าท่านประธานถามผมว่าเกณฑ์ที่เราควรจะใช้ในการคัดเลือกตุลาการศาลรัฐธรรมนูญควรจะเป็นเช่นไร หรือคุณสมบัติที่เราเห็นว่าตุลาการศาลรัฐธรรมนูญควรจะมีควรประกอบไปด้วยคุณสมบัติอะไรบ้าง ผมจะขออนุญาตตอบท่านประธานเป็น3ข้อครับ ข้อที่1ครับผมเห็นว่า ตุลาการศาลรัฐธรรมนูญนั้นก็ควรจะมีความหลากหลายในระดับหนึ่ง หลากหลายความคิดหลากหลายความเชี่ยวชาญ คุณสมบัติที่2ครับผมเห็นว่าตุลาการศาลรัฐธรรมนูญนั้นก็ควรจะมีความยึดโยงกับประชาชน แม้อาจจะไม่ได้มาจากการเลือกตั้งโดยตรงของประชาชนก็ควรจะถูกรับรองหรือรับความเห็นชอบจากตัวแทนที่มาจากการเลือกตั้งของพี่น้องประชาชน ส่วนคุณสมบัติที่3ครับ ผมก็เห็นว่าใครที่จะมาทำหน้าที่เป็นตุลาการศาลรัฐธรรมนูญนั้นก็ควรจะต้องเป็นที่ยอมรับ ของทุกฝ่าย แน่นอนครับลึกๆแล้วมนุษย์แต่ละคนก็อาจจะมีความคิดที่เป็นกลางจริงๆไม่ได้แต่อย่างน้อยคนที่จะมาทำหน้าที่เป็นตุลาการศาลรัฐธรรมนูญนั้นควรจะเป็นที่ยอมรับโดยทุกฝ่ายว่าสามารถปฏิบัติหน้าที่อย่างเป็นกลางได้ ปัญหาที่เรากำลังเผชิญอยู่ตอนนี้ครับท่านประธาน ก็คือว่ากติกาเกี่ยวกับการได้มาซึ่งตุลาการศาลรัฐธรรมนูญที่ถูกกำหนดไว้ในรัฐธรรมนูญ60 นั้นไม่ผ่านทั้ง3เกณฑ์นี้ครับ หากเราไปดูเกณฑ์ที่1ครับเรื่องของที่มาที่หลากหลาย เราก็จะสังเกตเห็นครับว่าที่มาของตุลาการศาลรัฐธรรมนูญณปัจจุบันนั้นก็มาจากที่ประชุมใหญ่ศาลและก็คณะกรรมการสรรหาที่อาจจะมีตัวแทนศาลตัวแทนข้าราชการหรือตัวแทนฝ่ายการเมือง ในส่วนของตัวแทนนักวิชาการครับ ที่เคยมีอยู่ในคณะกรรมการสรรหาตุลาการศาลรัฐธรรมนูญในรัฐธรรมนูญ 40 นั้นก็ตกหล่นไป หลากหลายน้อยลง ส่วนเกณฑ์ที่2ครับเรื่องของความยึดโยงกับประชาชนครับ เราก็จะเห็นว่า ตามรัฐธรรมนูญ 60 นั้นใครจะมาเป็นตุลาการศาลรัฐธรรมนูญได้ต้องถูกรับรองโดยสมาชิกวุฒิสภา ท่านอาจจะบอกกับผมว่าอันนี้ก็เหมือนกับ กติกาของรัฐธรรมนูญ 40 แต่ถ้าดูในรายละเอียดไม่เหมือนกันครับเพราะว่าสวหรือสมาชิกวุฒิสภาของรัฐธรรมนูญ 40 นั้นมาจากการเลือกตั้งของพี่น้องประชาชนในขณะที่สวภายใต้รัฐธรรมนูญ 60 ไม่ว่าจะเป็นบทเฉพาะกาลก็ดี หรือว่าบทหลักก็ดีก็ยังคงไม่ได้มาจากการเลือกตั้งโดยตรงของพี่น้องประชาชน ส่วนเกณฑ์ที่3ครับเรื่องของการเป็นที่ยอมรับของทุกฝ่าย อันนี้ก็ดูจะเป็นปัญหาที่สุดครับท่านประธาน เพราะเราจะเห็นว่าสว250 คนตามบทเฉพาะกาลที่ก็มีบทบาทสำคัญในการรับรองตุลาการศาลรัฐธรรมนูญและก็ผู้ดำรงตำแหน่งในองค์กรอิสระหลายท่านที่ปฏิบัติหน้าที่อยู่ทุกวันนี้ มาจากไหนครับ ก็มาจากการแต่งตั้งไม่ว่าทางตรงหรือทางอ้อมจากคสช.ซึ่งณเวลานี้ก็ได้แปรสภาพมาเป็นผู้เล่นทางการเมือง ส่วนหนึ่ง ถ้าเปรียบให้เห็นภาพเหมือนกับเกมฟุตบอลครับ ศาลรัฐธรรมนูญอาจจะถูกมองว่าเป็นกรรมการ ที่มาตัดสินการแข่งขันระหว่างแต่ละทีม ปัจจุบันครับรัฐธรรมนูญฉบับ 60 นั้นกำลังให้ทีมฟุตบอลทีมหนึ่งครับ สามารถตั้ง กลุ่มคนขึ้นมากลุ่มหนึ่งได้ที่ไปคัดเลือก ว่าจะเอาคนไหนมาเป็นกรรมการ อันนี้ผมคิดว่าสะท้อนให้เห็นถึงปัญหาที่ชัดเจนที่สุด ส่วนปัญหาที่3ก็ท่านประธานปัญหาสุดท้าย หรือสิ่งที่3ที่ผมเห็นว่าเรากำลังโกรธนั้น ก็คือการที่ประชาชนนั้นดูไม่มีช่องทางอะไรเลยที่จะทำได้กับตุลาการศาลรัฐธรรมนูญที่พี่น้องประชาชนมองว่ามีพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสม ซึ่งแน่นอนครับก็หมายถึงความสำคัญและความจำเป็นในการปฏิรูปเรื่องของกลไกตรวจสอบหรือว่ากลไกถอดถอนตุลาการศาลรัฐธรรมนูญ พูดแบบนี้ ท่านประธานอาจจะตกใจ แต่ผมเชื่อว่าท่านประธานก็ทราบดีครับว่าความจริงแล้วกลไกเรื่องของการถอดถอนตุลาการศาลรัฐธรรมนูญนั้น ก็ไม่ได้เป็นแนวคิดที่ไม่เคยมีมาก่อน ถ้าเราย้อนไปดูรัฐธรรมนูญ 40 ครับ เราจะเห็นว่าก็มีการเปิดช่องให้สส1ใน4คน หรือ1ใน4ของจำนวนสสที่มีอยู่ หรือว่าประชาชน 50,000 รายชื่อครับสามารถเข้าชื่อถอดถอนตุลาการศาลรัฐธรรมนูญได้ แน่นอนไม่ได้ถอดถอนตามอำเภอใจครับก็ต้องถอดถอนเฉพาะกรณีที่อาจจะมีพฤติการร่ำรวยผิดปกติทุจริตต่อหน้าที่กระทำผิดต่อหน้าที่หรือใช้อำนาจโดยมิชอบ และแน่นอนครับไม่ใช่ว่าเสนอแล้วก็จะถอดถอนได้เลยแต่ก็มีกระบวนการที่รัดกุม ที่เปิดให้มีการไต่สวนโดยปปช.และท้ายสุดแล้วคนที่จะชี้ขาดก็คือสวที่มาจากการเลือกตั้งที่ต้องลงมติอย่างน้อย3ใน5ผมเลยจำเป็นครับที่ต้องอภิปรายในสภาผู้แทนราษฎรแห่งนี้โดยการตั้งคำถามดังๆกับเพื่อนสมาชิกทุกคนว่าถึงเวลาแล้วหรือยังที่เราจำเป็นจะต้องมีการพิจารณานำกลไกถอดถอนตุลาการศาลรัฐธรรมนูญกลับมาอีกครั้งหนึ่ง จากนั้นกล่าวโดยสรุปท่านประธาน สำหรับเหตุการณ์ที่ผ่านมาตลอด 1-2 วันหลังจากที่มีบทสัมภาษณ์ของตุลาการศาลรัฐธรรมนูญ เราเห็นประชาชนโกรธครับ เราเห็นประชาชนรู้สึกไม่พอใจ พวกเราก็โกรธได้ครับ พวกเราก็รู้สึกไม่พอใจได้เพราะท้ายสุดแล้วผู้แทนราษฎรก็เป็นคนก็เป็นประชาชนเหมือนกัน แต่ผมอยากชวนให้เพื่อนสมาชิกทุกคนในที่นี้ตระหนักไว้นะครับ ว่าแม้เราอาจจะมีความรู้สึกไม่พอใจเหมือนกับที่พี่น้องประชาชนรู้สึกในสังคม แต่สิ่งหนึ่งครับ ที่พวกเราผู้แทนราษฎรสามารถทำได้ และเป็นสิ่งที่พี่น้องประชาชนคาดหวังให้เราทำและเป็นสิ่งที่พี่น้องประชาชนนอกสภาเขาทำด้วยตัวเองไม่ได้ นั่นไม่ใช่การพูดแทนเขาเท่านั้นครับ แต่คือการลงมือแก้ปัญหาที่ต้นตอ โดยการแก้รัฐธรรมนูญและพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญที่เกี่ยวข้องซึ่งเป็นบ่อกำเนิดของระบบการเมืองที่บิดเบี้ยวและนำมาสู่เหตุการณ์เมื่อวานนี้ ดังนั้นครับผมอยากจะเชิญชวนเพื่อนสมาชิกทุกคน ว่าเราไม่ควรจะหยุด อยู่แค่การอภิปรายในวันนี้ครับ แต่เราจำเป็นต้องร่วมกันเริ่มผลักดันการแก้ไขรัฐธรรมนูญให้เกิดขึ้นโดยเร็วที่สุด แน่นอนครับในมุมหนึ่งเราจำเป็นต้องเร่งจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ ที่มีความชอบธรรมทางประชาธิปไตย และเมื่อวานครับก็เป็นข่าวดีที่สภาผู้แทนราษฎรนั้นได้ให้ความเห็นชอบในวาระที่3ของร่างแก้ไขพรบประชามติ แต่ผมก็จำเป็นต้องยืนยันครับ ว่ารัฐธรรมนูญฉบับใหม่นั้นจะสะท้อนเสียงของประชาชนทุกกลุ่มได้ดีที่สุดและมีความชอบธรรมทางประชาธิปไตยที่สุดหากถูกร่างโดยสภาร่างรัฐธรรมนูญที่มาจากการเลือกตั้งของพี่น้องประชาชนทั้งหมด แต่ปฏิเสธไม่ได้ครับ ว่าถึงแม้เราทำเต็มที่แค่ไหนในการผลักดันให้เกิดการจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ กระบวนการดังกล่าวมันต้องอาศัยเวลา หากเราเดินตามโรดแมพ ที่รัฐบาลประกาศไว้ว่าจะมีการทำประชามติ3ครั้งผมคำนวณดูแล้วครับท่านประธานจะเร่งแค่ไหนก็มีโอกาสน้อยมากที่เราจะมีรัฐธรรมนูญฉบับใหม่บังคับใช้ก่อนการเลือกตั้งในปี 2570 ดังนั้นครับท่านประธานสิ่งที่เราจำเป็นต้องทำคู่ขนานและทันทีครับ คือการแก้ไขรัฐธรรมนูญและพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญรายมาตราในประเด็นที่จำเป็นเร่งด่วนซึ่งเราทำได้ตั้งแต่วันนี้เลย ความจริงเมื่อไม่กี่สัปดาห์ที่แล้วครับผมและเพื่อนสมาชิกจากณเวลานั้นเป็นพรรคก้าวไกลก็ได้ยื่นร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญรายมาตราไป3ฉบับที่ล้วนมีเป้าหมายในการลบล้างผลพวงรัฐประหาร มาถึงวันนี้ครับ ผมและเพื่อนสมาชิกจากพรรคประชาชนเราก็ยืนยัน ว่าเราพร้อมจะเสนอและสนับสนุนร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญรายมาตราที่จะแก้ปัญหาที่ต้นตอของเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อวานนี้ไม่ว่าจะเป็นการทบทวนอำนาจหน้าที่ของศาลรัฐธรรมนูญและองค์กรอิสระไม่ว่าจะเป็นการปฏิรูปกระบวนการได้มาซึ่งตุลาการศาลรัฐธรรมนูญและผู้ดำรงตำแหน่งในองค์กรอิสระรวมไปถึงการทบทวนหรือการเพิ่มกลไกตรวจสอบถอดถอนตุลาการศาลรัฐธรรมนูญและผู้ดำรงตำแหน่งองค์กรอิสระ เราก็หวังเป็นอย่างยิ่งครับ ว่าเพื่อนสมาชิกที่ลุกขึ้นมาอภิปรายในวันนี้ หรือเพื่อนสมาชิกที่ก็ไม่ได้ขัดขวางการเสนอญัตติในวันนี้ จะร่วมมือกันครับกับพวกเรา ในการผลักดันร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญดังกล่าวเช่นกัน เพื่อสร้างประชาธิปไตยเต็มใบ ที่อำนาจสูงสุดเป็นของพี่น้องประชาชนครับขอบคุณครับ
ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ